ขั้นตอนการขอใบขับขี่เกาหลีตอนที่ 2 นะคะ หลังจากที่เราได้ไปสอบข้อเขียนเรียบร้อยแล้ว ขั้นตอนต่อไปก็คือการทดสอบความสามารถในการขับรถค่ะ ที่เราเรียกว่า 기능 시험 기능คือความสามารถ 시험ก็คือข้อสอบนะคะ 기능 시험 ค่าใช้จ่ายสำหรับประเภทที่ 1 นะคะ ก็คือ 25,000 วอน ส่วนประเภทที่ 2 ก็คือ 14,000 วอน ถ้าเป็นมอเตอร์ไซค์นะคะ ก็ 10,000 วอนค่ะก็จะให้เราไปขับในสถานที่ที่เขาเตรียมไว้ให้เพื่อดูความสามารถความเข้าใจของการใช้เกียร์ต่างๆนะคะ ขั้นตอนต่อไปนะคะก็คือ연습 면허 발급 발급คือการออกใบเพื่อยืนยันนะคะ ว่าเราได้ผ่านการทดสอบทางด้านทักษะตรงนี้ ซึ่งมีค่าใช้จ่ายประมาณ 4,000 วอนค่ะ ขั้นตอนต่อไปนะคะก็คือการออกไปถนนจริงค่ะ ที่เรียกเป็นภาษาเกาหลีว่า도로 주행 시험อันนี้ค่าใช้จ่ายคือ 30,000 วอนนะคะ เขาก็จะเอานักเรียนไปออกนอกถนนจริงค่ะ เพื่อที่จะทดสอบว่าเราขับได้จริง ๆ เป็นถนนที่ใกล้ ๆ กับสถานที่ที่เราไปสอบนะคะ ขั้นตอนที่ 7 ก็คือ운전면허증 발급คือการออกใบขับขี่ให้เราค่ะ ตรงนี้ขั้นตอนนี้มีค่าใช้จ่าย 10,000 วอนนะคะ สิ่งที่เราต้องเตรียมไปก็คือทั้งหมดที่เราเตรียมไว้นะคะ รวมกับเพิ่มรูป ID ของเราอีกหนึ่งใบค่ะ เป็นเหมือนกันนะคะ ก็คือทั้งหมดใช้ 4 ใบนะคะสามใบแรกใช้ไปก่อน แล้วอันนี้มาให้เพิ่มอีกหนึ่งครั้งอีกหนึ่งใบค่ะ หลังจากที่เขาแจ้งมานะคะ ว่าเราได้ใบขับขี่แล้วเราต้องไปรับภายใน 30 วันค่ะส่วนถ้าจะถามว่าที่ไหนเหรอคะที่เราจะสามารถที่จะไปสอบได้เราก็จะต้องไปติดต่อนะคะ ที่도로 교통공단เกี่ยวกับเรื่องของการควบคุมทางด้านการจราจรนะคะ ซึ่งในแต่ละจังหวัดก็จะมีมากกว่าหนึ่งที่ ส่วนคนที่บอกว่ามีใบขับขี่แล้ว จะต้องทำยังไงบ้าง เดี๋ยวมาต่อกันคลิปหน้าค่ะ